ถ้ากระโดดกระจาย ถ้ากระโดดกระเด้งใจ หน้าแม่เล็กลงไหม
เล็กลง
ถ้าเล็กลงก็แสดงว่าไปทำหน้ามาประสบความสำเร็จ ถ้าไม่เล็กมึงต้องบอกว่าไม่เล็กนะ
เล็กลงเล็ก
จะได้ไม่ไปทำนะ
เล็กลง
ถ่ายถ่ายคลิป อ่า ก็พูดอย่างนั้นแล้วน้องจะเอายังไงล่ะ นี่ก็เกินไป เพราะว่าทิกๆนี้ทำทำอย่างนี้ทำให้หนูนะไม่สามารถจะเอาได้เลยนะครับคุณแม่นะจุดๆนี้เลยนะครับ บ๊อบบี้ต้องใช้ความสามารถหน่อยลูก ในการที่จะ เอานาคินมาไว้กับตัวเองเท่านั้น โอ้โหโอ้โหดูการวิ่งวนของบ๊อบบี้ ขนฟูสวยว้ายเก่งมากบ๊อบบี้เก่งจันเจ้าไอ้น้อง จันเร็วๆจันเร็วๆ โอ้ย อีบี้ อีบี้ยิ้ม บ๊อบบี้ไปเอานาคินดูนี้ คุณแม่ก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่านาคินนี่เก่งแก้วแค่ไหนที่ว่องไวอย่างนี้ได้นี่นะ แต่ไม่สามารถจะสู้กับบ๊อบบี้ผู้น่ารักคนนี้ได้เลยนะครับคุณแม่ โอ้ยดูความน่ารักของบ๊อบบี้ อีฟูน้อยของแม่โอ้ยรัก ดูโอ้ยดูนางเหนื่อย เหนื่อยแค่ไหนนางก็จะเอานาคินให้ได้ไง คุณแม่ดูสิว่านาคินนี้ช่างแก่นแก้วเหลือใจเกินไปแล้วนะครับ โอ้ยอีเปตี้ จันดิ จะกับมัน ดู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  ดู โอ้ยดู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  โอ้ยดูทำเป็นโอ้ย จันแบบเมามันเลยนะเด็กจันแบบเมามัน